ค่ะ อบต.ลาดยาวนะคะ ขุดที่ดินรกร้างนะคะ เป็นที่กักเก็บน้ำนะคะ ช่วยชาวบ้านในช่วงฤดูแล้ง นายกนะคะ เผยช่วยเพิ่มประมาณน้ำนะคะ การทำการเกษตรได้กว่า สอง เดือนค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะคะ นำรถแมคโฮนะคะ ลงขุดที่สาธารณรกร้างในพื้นที่หมู่ที่ เก้า บ้านวังชมพู อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อทำแหล่งกักเก็บน้ำให้กับเกษตรกรในพื้นที่หลังเมื่อถึงฤดูแล้งของทุกปีนะคะ ชาวบ้านก็จะขาดแคลนน้ำ ทำการเกษตรเป็นประจำ จากการเปิดเผยของดาบตำรวจประสิทธิ์หยัดน้ำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวก็ได้เปิดเผยว่า ที่ดินบริเวณดังกล่าวเป็นที่ดินสาธารณะของหมู่บ้าน ซึ่งถูกปล่อยรกร้างมานาน แล้วตนเองนะคะก็ได้ทำการประชาคมชาวบ้าน เพื่อหารือโดยได้ข้อสรุปว่าจะขุดเป็นแหล่งน้ำกักเก็บจำนวน สิบ ไร่ เพื่อให้ชาวบ้านได้มีน้ำไว้ใช้สำหรับเกษตรกรในช่วงฤดูแล้งเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรค่ะ แล้วก็จะสามารถช่วยแก้ปัญหาภัยแล้ง แล้วก็ทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง ได้ถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี โดยจะมีชาวบ้านหมู่ที่ สอง สาม แปด เก้า สิบ สิบสาม และหมู่ที่ สิบห้า ค่ะ ได้รับผลประโยชน์โดยตรง ส่วนที่ดินที่ได้จากการขุดในครั้งนี้นะคะ ก็จะแจกจ่ายให้เป็นสาธารณประโยชน์ทั้งวัด โรงเรียนแล้วก็ชาวบ้านที่ร้องขอเพื่อแก้ไขความเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้นได้ต่อไปค่ะ